สวัสดีครับทุกคนมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ไอซ์จะพาไปเที่ยวที่พัทยานะครับ โดยมีเป้าหมายของเราก็คือ Central Festival Pattaya Beach นะครับ หลังจากเดินจากที่พักมานะครับ ถึงสิ้นสุด ถนนพัทยากลางนะครับ ก็จะมีทะเลอยู่ข้างหน้าเราเห็นไหมครับ ทางขวามือจะไปพัทยาเหนือนะ ทางซ้ายก็ไปพัทยาใต้ แต่ตอนนี้เราอยู่ประมาณพัทยากลางนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราจะเดินไปเซ็นทรัลพัทยาบีชกัน
แต่ก่อนจะไปเที่ยวห้างกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คนที่มาใหม่นะครับ ฝากกด Subscribe ช่องไอไว้ด้วยนะครับ เวลาไอมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ อ่ากดเลย กดเลย กดเลย ตรงนี้จะเป็นเส้นริมหาดของพัทยานะครับ มีต้นปาล์มปลูกแบบยาวไปเลยอะ
ฟังกับฟังเรา
แต่ว่าที่ไอซ์ไม่ลงไปที่ทะเลเพราะว่าไม่ได้เตรียมรองเท้ามานะครับ ก็เลยไม่สะดวก บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะทุกคน เนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิดนะเนาะ
เราจะไปขึ้นท่าเรือตรงนั้นไปก่อน นั่งเรือประมาณสองชั่วโมง
ดูทะเลโล่งมากเลย
ที่ใหม่ของเรานะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
อากาศร้อนใช้ได้เลยทีเดียว ตรงนี้ถ่ายจากหน้าห้างนะครับ ยืนหน้าห้างแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูว่า ความคึกคืนหายไปเยอะมากอะ่ะ เพราะว่าไอซ์เคยมาก่อนที่จะโควิดอ่ะ มันจะแบบคึกคืนมากกว่านี้ อันนี้เป็นทางเดินเข้าไปในห้างนะครับกำลังจะเดินเข้าไปในห้าง ตรงหน้าห้างก็จะมีของขายประปราย แล้วก็จะมีข้างล่างนะครับ โซนชั้น บี ก็จะมีคอนเสิร์ต จัด beer garden ตอนกลางคืนมั้งครับ แต่ว่าก็ social distancing เนาะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้าง คนบางตาไปเยอะมากทุกคนบอกเลย เพราะว่า ไอซ์เคยมาแล้วมัน เยอะกว่านี้เนี่ยน่ารักเนอะเนี้ยที่เป็นตู้หยอดอ่ะ ดูสิแล้วเราเป็นทาสแมวชอบมากเลย เนี่ยบรรยากาศในห้างก็จะดูแบบ คนไม่ค่อยเยอะ ไฮไลท์ของห้างนี้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ใครมาก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดชมวิว ใครมากับแฟนนะ โรแมนติกตายเลยตรงเนี้ย บอกเลย จริงๆข้างล่างเขาเปิดเพลงนะครับ แต่ว่า จริงๆอยากจะให้เก็บบรรยากาศเพลงมาแหละ แต่ว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ก็เลยต้องเอาเพลงออก อยู่ตรงนี้นานพอสมควรเลยแหละ เพราะว่าชอบบรรยากาศมากๆเลย ตอนจะกลับนะครับ เดินออกมาตรงจุดสามแยกที่เราเห็นนะ โอ้ เห็นไฟพลุเต็มไปหมดเลย เอ้ย ไม่ใช่ เห็นไฟกระพริบเต็มไปหมดเลย เขาตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ก็เลยเดินไปเก็บ ภาพมาให้ดูกันนะครับ ก่อนกลับ สวยดีนะ แต่ว่า <laughs> กล้องอ่ะ ถ้าไม่แรงพอถ่ายรูปออกมาไม่ค่อยสวย ไอ้ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปเลย ถ่ายแต่วิดีโอมา โอเค ก็นำบรรยากาศของพัทยาล่าสุดมาให้ชมกันนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หวังว่าคงได้รับความบันเทิงกันไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน คลิปหน้า บ๊ายบาย